ไปฝากโฉนดที่อาคารอำนวยการนะครับ ทุกท่านต้องนำโฉนดมาสวดคาถานะครับ บูชาพระแม่ธรณีที่ด้านข้างโบสถ์
เดี๋ยวฟังผมประกาศนะครับสำหรับคิวเจิมมือนะครับรอบเช้านะครับจะเป็นห้ารอบนะครับ รอบแรกจะเป็นสีฟ้านะครับซึ่งผ่านไปแล้วนะครับรอบที่สองจะเป็นสีแดงนะครับรอบที่สามจะเป็นสีเหลืองนะครับ
ไปเอามอไซค์ก็ได้
ฟอร์จูเนอร์สีดำนะครับ รถของท่านนะครับติดขวางทางจราจรอยู่นะครับให้รถให้นำถือพิมพ์คำว่าหลวงพ่อสง่านะครับเจิมมือวัดเขาไม้แดงนะครับ และทางวัดนะครับบอกก่อนนะครับทางวัดจะไม่มีการทักหาส่วนตัว
ทางด้านหลังครับปัจจัยหยอดตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับ ที่แรกเป็น
ดูที่ว่าวิธีการฆ่าหรือจะไม่ได้ฆ่าดูยังไงดูเอาโทรศัพท์มีโทรศัพท์ถ่าย ไหว้พระ
เอาเนียนๆเลย
นะแล้วเมื่อเรานำสำเภามาเราเช็คอีกทีนะครับว่าเรามีสำเภาทั้งหมดกี่ใบหากเรามีเยอะนะครับเราจะต้องแม็กรวมกันนะครับเรามีแม็กให้ดูการด้านข้างโบสถ์นะครับนำแม็กไปแม็กรวมให้เป็นปึกเดียวนะครับผมเมื่อแม็กรวมเป็นปึกเดียวแล้วนะครับ ทุกท่านนะครับ ให้เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับลงไปในโฉนดที่เราแม็กรวมเป็นปึกเดียวเขียนแค่
ขอทางหลวงพ่อหน่อยนะครับ
ทางไหนนะครับขอทางหน่อยนะ เปิดทางหน่อยครับ เดินตามมาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวนี้
ด้านหน้าด้านหน้าแหวกทางให้หลวงพ่อหน่อยนะครับ
เดี๋ยวให้หลวงพ่อเดินตามนะครับ
หน่อยนะครับ
โหคนเยอะจังอะพี่ เขาพระท่านทุกวันเลยครับ อืม โอ้ my god คนเยอะมาก
สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต นะจักขุทังสมาจเรกินจิเยนะวินยุปะเรมังคลังชยันโต